สวัสดีค่ะ แนะนำประกันโควิดต่อนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ในช่วงที่เราไม่สามารถทำงานข้างนอกได้ค่ะ ไม่ว่าจะสมัครเพื่อซื้อประกันเอง เพื่อได้ค่าคอมกลับมาเล็กน้อย หรือจะแนะนำขายประกันต่อ หรือจะแนะนำเพื่อนต่อก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ครูเจขอเข้าไปดูรายละเอียดของเว็บไซต์ก่อนนะคะ คลิกเปิดแท็บใหม่ ดูสิ เป็นบริษัท เอ เอ็น ซี Broker นะคะ แล้วก็มีหลายประกันให้เลือกเลยค่ะ แต่ครูเจถามแล้วค่ะ ว่าเราสามารถทำได้เฉพาะประกันโควิดนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรนายหน้าค่ะ ปกติเขาน่าจะขายประกันรถนะคะ โอเค เลื่อนดูเรียบร้อยละจากนั้นครูเจขอกลับไปที่หน้าที่เราสมัครประกันของเรานะคะ คือหน้านี้จำได้ไหมคะ เราสมัครประกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรากดยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เราไปที่อีเมลของเรานะคะ เราจะมีอีเมลหนึ่งอีเมลที่มาจาก เอ เอ็น ซี Broker ค่ะ กดเข้าไปได้เลยแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็ส่งแบบนี้เข้ามา แล้วข้างล่างจะมีในส่วนของ username นะคะ เมลของเรา รหัสผ่าน เขาใช้ในส่วนของเบอร์มือถือที่เราใช้สมัครเข้าไปนะคะ แต่เราสามารถเข้าไปแก้ได้ แล้วตรงนี้คู่มือใช้งานค่ะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย เราก็จะเข้าสู่หน้า บริษัทก็จะมีไลน์ให้เราติดต่อด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Facebook กลุ่มด้วย เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ คลิก แล้วจิ้มแบบนี้ กดขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยค่ะครูเจกดขอเข้าร่วมกลุ่มไปแล้วนะคะ แต่เขายังไม่อนุมัติค่ะ ข้อมูลตรงนี้ครูเจขออนุญาตที่จะทำเบลอไว้นะคะ ของใครของมันนะ เดี๋ยวครูเจจะพาไปทัวร์บัญชีที่เราสมัครไว้นะคะ ให้เรากดไปที่คู่มือการใช้งานสลับตัวแทนค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยแบบนี้ จากนั้นดูขวามือค่ะ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลส่วนตัว ระบบคีย์แจ้งงาน รายงานยอดขายโควิด และออกจากระบบค่ะ ครูเจเคยกดเข้าไปดูทั้งสามหน้าแล้วนะคะแต่บางวันจะเข้าไปที่ระบบคีย์แจ้งงานหรือรายงานยอดขายโควิดไม่ได้ เพราะว่าเว็บไซต์ล่มอยู่ค่ะ คนเข้าไปเยอะ คนสมัครเยอะมากช่วงนี้ค่ะ คนแห่กันสมัครทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ ครูเจขอกดไปที่นี่ก่อนค่ะ ข้อมูลส่วนตัว นี่ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราขึ้นนะคะ มีในส่วนของเบอร์โทร ชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมลของเราค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของดินสอน้อยเราเข้าไปแก้ไขด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากแก้ไข แก้ไขได้นะคะ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ครูเจขอไปข้างบนเหมือนเดิมค่ะ จะไปตรงนี้ก็คือคำว่าแชร์ลิงก์แนะนำเพื่อนค่ะ ถ้าเรากดตรงนี้คือเราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปวางในเฟซในเพจใน ไลน์ ได้ เพื่อนก็สามารถกดสมัครสมาชิกต่อจากเราได้ เราก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนที่เรากดค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วกดตกลง แล้วเข้า Facebook เอาไปโพสต์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรากดที่นี่แชร์ลิงก์ประกันโควิด เห็นไหมคะ กดที่นี่ปุ๊บ เราก็สามารถกด Copy ตรงนี้ ตกลง ครูเจลองดูนะคะ ไปที่ Facebook วางลิงก์ค่ะ ประกันโควิด ไอเทมสุดฮอตที่ต้องมี ตอนนี้ขอบอกใครยังไม่มี กดสมัครได้เลยจ้า มีทุกบริษัทเลือกได้ตามใจ แล้วก็กดโพสต์ค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ สมมติว่าลูกค้าเห็นแล้วกดจิ้มเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะเข้าสู่หน้ารวมแผนประกันโควิดแบบนี้นะคะ โอ้เรียบร้อยเลยเห็นไหม มีทุกบริษัทเลยค่ะ มีตั้งแต่กรุงเทพประกันภัย แล้วก็ติดเชื้อรับเงินก้อน ค่ารักษา มีโคม่า มีอะไรๆเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะ อาร์คเน่ประกันภัย วิริยะประกันภัย เอเชียประกันภัย สินมั่นคงประกันภัยค่ะ มีทุกบริษัทเลยนะคะ ถ้าสนใจ ครูเจสนใจตัวไหนดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ เอานี่ดีกว่า กรุงเทพประกันภัย โคม่าจากไวรัสโควิด หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน รับทุกอาชีพนะคะ โอ้ กดเลย ซื้อเลย กดปิ้งเข้าไปนะคะ เจ็บป่วย ห้าหมื่น รักษาพยาบาล หนึ่งแสน โคม่า เจ็บป่วย เสียชีวิต แสนหนึ่ง โคม่าล้านหนึ่ง ถ้าสนใจนะคะ ก็ต้องกรอกตรงนี้นะคะ คำถามเรื่องประวัติ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไป ใส่ข้อมูลไปทุกอย่าง ทุกอย่างให้เรียบร้อยตามนี้ แล้วก็กดติ๊ก แล้วก็ทำรายการต่อไปเรื่อยๆค่ะ กลับไปก่อนนะคะ ครูเจถือว่าการขายประกันยุคออนไลน์ตอนนี้สามารถทำได้ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าลิงก์ใหม่ คือกดลิงก์ตรงนี้นะคะ ฟึบ Copy ไปค่ะ ต่อไป สาม รายงานยอดขายโควิด กดเข้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้หน้านี้เขาบอกว่าเนื่องจากผู้ใช้งานจำนวนมาก ระบบล่มอยู่ค่ะ เดี๋ยวว่างๆเข้ามากดใหม่ไม่เป็นไรค่ะ ออกไปก่อน โอเค ตอนนี้ครูเจขอแนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองโพสต์ ลองเล่น ลองสมัคร ลองซื้อ ลองขาย ลองแนะนำกันดูกันแล้วกัน เดี๋ยวครูเจก็จะซื้อบ้างค่ะ คลิปนี้มาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย